นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเวลาขับรถออกต่างจังหวัดเนี่ยนะครับขับยังไงให้ประหยัดน้ำมันนะครับอย่างนี้ดีกว่าไหมนะครับสำหรับเพื่อนๆนะเวลาขับรถออกต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ ก็อยากจะ ประหยัดน้ำมันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเวลาขับรถเนี่ยก็ มีความคิดละนะครับว่าเวลาขับรถน้ำมันเนี่ย มันก็มีค่านะยิ่งตอนนี้น้ำมันก็ยิ่งแพงๆอยู่ขับยังไงให้ประหยัดน้ำมันนะครับบางคนก็บอกพี่ตั้มครับอย่างนี้ดีไหม เราก็ ขับช้าๆนะไม่ประหยัดน้ำมันด้วยนะขับช้าๆนะครับแล้วเราขับช้าประมาณไหนล่ะนะครับ ก็วิ่งประมาณนี้โอเคไหมพี่ตั้มเนี่ย ประมาณเนี้ย ประมาณ70เนี่ยโอเคไหมนะแล้วก็วิ่งเลนซ้ายไปเรื่อยๆก็ประหยัดน้ำมันดีนะครับ เอาจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้เพื่อนๆให้ฟังอย่างนี้นะครับ การประหยัดน้ำมันขับรถช้าๆเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะประหยัดน้ำมันไม่ใช่ความเร็วครับ สิ่งที่จะทำให้ประหยัดน้ำมันนี่คือตัวนี้ครับนี่ วัดรอบครับ วัดรอบคือตัวนี้นะครับที่เป็นเข็มเนี่ยนะครับ เวลาเพื่อนๆขับรถเนี่ย ถ้าความเร็วช้าๆ แต่ถ้าเรารอบไม่นิ่ง ก็ไม่ประหยัดน้ำมันนะครับถ้าเราขับเนี่ยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเติมเร่งปุ๊บเดี๋ยวเติมเร่งปุ๊บ เติมเร่งผ่อนเติมเร่งผ่อนอย่างนี้ครับ ตัวรอบเนี่ยเข็มวัดรอบเนี่ยนะครับมันไม่นิ่งนะครับมันขึ้นขึ้นลงลง อันนี้ไม่ประหยัดแน่นอนครับ 100% เลยนะครับ ดังนั้น ถ้าเพื่อนๆอยากขับรถนะครับอยากขับรถให้ประหยัดน้ำมันนะครับต้องอาศัยรอบนิ่งๆครับ ไม่ว่าความเร็วจะเท่าไหร่นะครับขอให้นิ่งๆแต่โดยเฉลี่ยแล้วนะครับความเร็ว ที่เขา ทำการทดสอบกันมาเนี่ยนะครับ ที่ ความเร็ว ที่เราจะสามารถประหยัดน้ำมันได้สูงสุดก็คือประมาณ90 กิโลเมตรนะประมาณนี้นะช่วงเฉลี่ย90 กิโลเมตรถึง100เนี่ยนะครับรอบมันจะแล้วเราขับรถให้นิ่งๆรอบนิ่งๆนะครับแล้วมันจะทำให้เราประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับเวลาเราขับรถเนี่ยนะครับ เราต้องฝึกเท้าให้นิ่งๆครับ เท้าให้นิ่งๆยังไงสังเกตครับเวลาเพื่อนๆนะ ดูตรงส่วนนี้ครับรอบนี่คือเข็มวัดรอบนะครับถ้าเราวิ่งนิ่งๆครับรอบนิ่งๆไม่กระเพื่อมไม่กดคันเร่งไม่กระแทกคันเร่งไม่เร่งแซงบ่อยๆรอบนิ่งๆอย่างเงี้ยขับไปเรื่อยๆแช่ยาวๆเนี่ย ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ ถ้ายิ่งเรา รอบนิ่งมากเท่าไหร่ <coughs> รอบนิ่งมากเท่าไหร่ ความเร็วสูงสุดได้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเป็นการดีครับอย่างเช่นถ้าเราวิ่งที่ความเร็ว90 กิโลเมตรแล้วรอบนิ่งๆนะ มันก็จะยิ่งได้พื้นที่ได้ระยะทางมากขึ้นโดยที่การใช้น้ำมันนะครับการขับรถเนี่ยมันก็จะ ดีมากขึ้นนะครับได้ระยะมากขึ้นโดยที่ใช้น้ำมันน้อยที่สุดนะครับโดยการสังเกตที่เข็มวัดรอบนี่แหละครับ แล้วก็ ตัวเข็มนะครับ เข็มความเร็วเนี่ยนะครับถ้าเราวิ่งที่ความเร็วนิ่งๆนะครับวิ่งความเร็วที่ประมาณ 80-90 นะครับ90 90 100ประมาณนี้นิ่งๆนะครับมันก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับผมบอกเลยนะครับว่าเวลาเพื่อนๆขับรถนะครับ เพื่อนๆก็จะคิดว่า พี่ตั้ม มันต้องขับช้าๆนะจะได้ประหยัดน้ำมันนะครับผมบอกเลยว่าไม่ใช่ครับ ขับช้าไม่ได้หมายความว่าประหยัดน้ำมันโอเคมันใช้น้ำมันน้อยก็จริงแต่ระยะทางที่เราได้มันก็ไม่สมมาตรกันนะครับมันก็ได้ไม่เท่ากันดังนั้นเวลาเราขับรถเนี่ยนะครับ ให้ได้ความเร็วมากที่สุดโดยที่รอบนะครับไม่เกิน 2,000 นะผมบอกไว้เลยนะครับความเร็วรอบเนี่ยไม่เกิน 2,000 วิ่งเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ ความเร็ว นะครับความเร็วของวัดรอบเนี่ยไม่เกิน 2,000 นะครับไม่เกินเลข2นะเข็มตัวนี้ไม่เกินเลข2ก็คือความเร็วรอบเนี่ยมันคูณพันใช่ไหมเลข2คูณพันก็คือ 2,000 รอบนั่นเองนะครับเวลาขับรถ ช่วง ความเร็ว 90-100 เนี่ยนะครับความเร็วมันไม่ถึง 2,000 อยู่แล้วนะครับรถถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆหน่อยก็จะประมาณแต่ 2,000 พอดีเลย แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆความเร็วก็จะอยู่ต่ำกว่า 2,000 รอบนะครับเพื่อทำให้ประหยัดน้ำมันนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับวิ่งที่ความเร็วเกือบ 2,000 รอบแต่ความเร็ว ระยะความเร็วได้น้อย ได้ 60-70 เนี่ยอันเนี้ย มันจ่ายน้ำมันน้อยก็จริงแต่ระยะทางเราก็ได้น้อยเหมือนกันดังนั้นเราต้องให้ระยะทางนะครับความเร็ว นี่ก็คือความเร็วนะให้ความเร็วเนี่ยระยะทางให้ได้มากที่สุด แต่ว่าการจ่ายน้ำมันน้อยที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ความเร็วนะครับโดยปกติที่เขาใช้กันก็จะอยู่ราวๆที่ 80 นะครับ80 ถึง 100 นะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มความเร็วนะเห็นไหมครับพอเรากดคันเร่งนะครับ รอบขึ้นอันนี้คือเปลืองน้ำมันนะครับเนี่ย รอบขึ้น เมื่อเราได้ความเร็วที่เราต้องการเรายกคันเร่งนิดนึงนะครับ เรายกใช้ปลายเท้ายกคันเร่งนิดนึงรอบก็จะตกลงมา นี่ครับรอบมันได้แล้วรอบมันตกลงมามันก็จะค้างไว้โดยที่เราสามารถ รอบเท่ากันแต่ความเร็วได้มากกว่าเห็นไหมครับอย่างเงี้ยประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะว่าถ้าเราวิ่งรอบเท่ากันแต่ความเร็วน้อยกว่าอย่างตอนนี้ความเร็วมันอยู่ที่ประมาณ80ใช่ไหมถ้าเราวิ่ง60อันเนี้ยมันก็ความเร็วได้ไม่เท่านะครับความเร็วได้ไม่ถึง เราก็ มันประหยัดน้ำมันแต่มันได้ระยะทางน้อยกว่านั่นเองนะครับ ดังนั้นผมก็แนะนำเพื่อนๆนะเวลาขับรถนะครับให้รอบนิ่งๆไม่เกิน 2,000 นะครับอันนี้หมายถึงว่าเราวิ่งระยะทางไกลๆนะวิ่งออกต่างจังหวัดนะครับแต่ถ้าวิ่งในเมืองมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับในส่วนนี้ก็คือเราออกไปวิ่งตามต่างจังหวัดนะครับวิ่งกลับบ้าน ช่วงเทศกาลนะครับเราก็วิ่งแช่ไปเลยครับประมาณ 90 นะครับ วิ่ง 80 90 เนี่ยครับแช่ 90 ไปเรื่อยๆนะครับ ความเร็ว 90 เนี่ยนะครับนี่ครับดูครับความเร็ว 90 เนี่ย รอบประมาณ 1,500 เห็นไหมครับ เราแช่ยาวๆแช่คลิปตรงส่วนนี้ไว้นะเนี่ยเข็มว่ารอบนี้ให้นิ่งๆไว้เลยนะครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ การกินน้ำมันนะครับส่วนใหญ่จะเริ่มจากการเร่งเครื่องนะครับ ถ้าเราไม่เร่งเครื่องมันก็ไม่กินน้ำมัน การเร่งเครื่องก็จะมีช่วงออกตัว ช่วงออกตัวเกียร์ 1เกียร์ 2เกียร์ 3เนี่ยช่วงเร่งเครื่องเนี่ยนะครับเพราะว่ามันต้อง เพิ่มความเร็วดังนั้นรอบเครื่องก็จะเพิ่มมากขึ้นทำงานมากขึ้นมันก็จะจ่ายน้ำมันมากขึ้นนะครับดังนั้นเวลาเพื่อนๆขับรถออกต่างจังหวัด นะครับเวลาออกจากข้างทางนะ ซื้อของฟุ้งของฝากอะไรเงี้ยนะแล้วเราก็ออกจากข้างทางแล้วก็วิ่งไม่ต้องแบบเหยียบคันเร่งปื๊ดไปแข่งกับใครแล้วก็วิ่งของเราเรื่อยๆนะครับมันก็จะประหยัดน้ำมัน นะครับก็จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ย ประหยัดน้ำมันมากขึ้นแล้วก็วิ่งระยะทางไกลได้มากขึ้นนะครับ อย่างความเร็วตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 90 เห็นไหมครับ เข็มวัดรอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,500 เองนะครับ ถ้าเราขับแบบนี้นะ เรื่อยๆยาวๆมันก็จะประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับถ้าเพื่อนๆขับรถเนี่ย จะสังเกตได้เลยช่วงที่มันขับรถเนี่ยนะครับช่วงที่เราขับรถเนี่ยนะครับ เวลาเราขับรถ ที่มีความเร็วคงที่เนี่ยเข็มวัดรอบคงที่เนี่ยนะครับ รู้เลยว่าเราจะรู้สึกได้เลยว่าเอ๊ะทำไมน้ำมันมันลดช้าจังเลยนะครับเพื่อนๆลองจับฟีลลิ่งนี้ดูได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราขับรถเนี่ย ถ้าเราขึ้นสะพานนะครับ บางที ช่วงขึ้นสะพานใช่ไหมครับเวลาเราขับรถเนี่ยนะครับ บางจังหวะก็จะมีขึ้นสะพานเราก็ขับนิ่งๆไปเลยครับ วิ่งนิ่งๆไปกดคันเร่งค้าง คันเร่งนะครับค้างคันเร่งไว้นะครับให้ความเร็วคงที่นะครับแล้วทีนี้เมื่อเราขึ้นสะพานเนี่ยความเร็วมันจะ drop ลงนะครับอ่ะเพื่อนๆดูนะด้านหน้าเนี่ยจะขึ้นสะพานแล้วเดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับอ่ะ ดูที่ความเร็วนะตอนนี้ คันเร่งผมคงที่นะ คันเร่งผมคงที่นะครับความเร็วเริ่มลดลงเห็นไหมครับ ความเร็วเริ่มลดลงนะครับ รอบลดลงนิดหน่อยนะครับความเร็วลดลงนะครับเมื่อถึงด้านบนนะครับ เมื่อถึงด้านบนปุ๊บนะครับเราก็ยกคันเร่งนิดหนึ่งนะครับทีนี้พอนะครับลดลงเนินใช่ไหมลดลงเนินเรายกคันเร่งเลยครับ นะครับความเร็วเพิ่มความเร็วเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยหรือว่าคงที่แต่รอบก็ลดลงนะครับแล้ว พออันเนี้ยครับ เวลาเราลงเนินเนี่ย เรา ปล่อยคันเร่งเนี่ยมันจะช่วยให้เราประหยัดมากขึ้นนะครับ แล้วเพราะว่าเราไม่ได้กดคันเร่งเรา การจ่ายน้ำมันก็ไม่ได้จ่ายมากขึ้นนะไม่ได้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ ดูรถเพื่อนๆนะไอ้ปุ่มปรับแอร์เนี่ยนะครับมันจะมีปุ่ม คำว่าปุ่ม Eco อยู่ทางฝั่งซ้ายมือเห็นไหมนะครับ เดี๋ยวผมนี่ครับใช่ครับปุ่มทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีปุ่มคำว่า Eco เนี่ย มันก็จะช่วยลดการบริโภคพลังงานจากเครื่องยนต์จากน้ำมันนะครับแอร์มันจะเย็นลงน้อยหน่อยนะครับแอร์มันจะเย็นลงน้อยหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้มากมายนะครับโดยปกติแล้วแอร์เท่าที่ผมขับรถมานะยี่ห้อโตโยต้าเนี่ยแอร์เย็นที่สุดแล้วครับนะครับเปิดเบอร์24 25นี่ก็คือหนาวจนขนลุกแล้วครับนะ ปกติเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้แดดร้อนไม่ได้เปรี้ยงๆออกต่างจังหวัดแดดจ้าๆนะ เปิด25 26นี่คือแบบหนาวจนขนลุกอะแต่ถ้าแดดร้อนๆหน่อยก็เปิด24 25นี่ก็ถือว่า โอเคสบายมากๆแล้วนะครับแอร์โตโยต้านี่เย็นจริงๆครับยอมรับเลยนะเพียงแต่ว่า ถ้าเพื่อนๆนะครับดูสังเกตรถนะครับ อย่างตอนนี้นะครับ ไอตัวแอร์นะครับของผมมันจะมี Eco อยู่ใช่ไหมถ้าเพื่อนๆมีเนี่ย ก็กดปุ่มใช้ Eco ได้เลยนะครับปุ่ม Eco เนี่ยนะครับถ้าเราต้องการให้ประหยัดพลังงานปุ๊บเนี่ยกดปุ๊บนะครับมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยช่วยให้แอร์เนี่ย ลดการบริโภคน้ำมันนะครับลดการบริโภคพลังงานจากน้ำมันน้อยลงนะครับก็จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับอีกปุ่มหนึ่งนะครับนั่นก็คือปุ่ม auto นะเพื่อนๆลองดูครับว่าเพื่อนๆมีปุ่ม auto ไหมรถ รุ่นใหม่ๆหลังๆมาเนี่ยนะครับก็จะมีแอร์ auto มาให้ด้วยนะครับ ก็ดูดีๆครับว่ารถเพื่อนๆมีไหม เนี่ยนะครับเพื่อนๆสังเกตนะเพื่อนๆเห็นไหมพัดลม ตัวพัดลมของผมเนี่ยนะครับมันอยู่ประมาณ-4 -5เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวพัดลมเนี่ยอยู่ประมาณ-4 -5เลยนะครับทีนี้ถ้าเรานะครับ กดปุ่ม auto ล่ะนะครับดูนะพัดลมมันจะลดลงมานะครับเพื่อนๆดูนะปึ๊บ นะครับเห็นไหมครับ พัดลมจะเริ่มลดลงมาแล้วมันจะปรับอุณหภูมินะครับให้เหมาะสมนะครับ กับ ที่คอมพิวเตอร์มันวัดไว้นะครับเซ็นเซอร์มันวัดไปว่า อุณหภูมิห้องประมาณนี้กำลังโอเคนะครับมันก็จะปรับมาตรงนี้ก็จะช่วยได้นะครับ มันก็จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยประหยัดน้ำมันด้วยในการขับขี่นะถึงมันจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ประหยัดนะครับก็ดีกว่านะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งส่วนนะครับในการประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆนะครับก็จะมีคำถามว่าพี่ตั้มครับ ทีนี้เนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราขับแล้วมันประหยัดน้ำมันนะครับรุ่นใหม่ๆมาเนี่ยนะครับมันจะมีบอกเลยเป็นบาร์ที่วิ่งนะครับถ้าวิ่ง การอ่านค่าบาร์นี่ก็คือถ้าเป็นกิโลเมตร นะ กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย มันจะวิ่งจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา ถ้าเป็น100กิโลเมตรต่อลิตรมันจะวิ่งจากฝั่งขวาเป็นฝั่งซ้ายนะครับอันนี้เพื่อนๆต้องดูดีๆนะเพราะว่ารถแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมนี่ครับตรงนี้นะ นี่ครับตรงนี้นะนี่คือบาร์นะครับ บาร์ที่เราจะใช้ เป็นตัวบอกนะครับว่าประหยัดน้ำมันนะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับของผมเซตเป็น ลิตรนะครับ ลิตรต่อกิโลเมตรเนี่ยนะครับมันก็จะวิ่งจากไปฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยผมยกคันเร่งนะครับ อันนี้คือประหยัดน้ำมันนะครับ ช่วงเป็นแบบ real time เลยนะเป็นสถานการณ์จริงเวลาจริงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดคันเร่งดูนะครับกดคันเร่งนะปึ๊บนะครับเห็นไหมครับมันลดลงอันนี้คือบริโภคน้ำมันนะครับ เห็นไหมครับตรงจุดนี้นะดูดีๆครับเป็นแท่งเป็นบาร์เนี่ยนะครับผมยกคันเร่งครับ ตอนนี้จ่ายน้ำมันน้อยลงแล้วนะครับ ถ้าเราวิ่งไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับให้เข็มนะครับสังเกตไอ้ตัวบาร์เนี่ยถ้ามันชิดขอบฝั่งขวาได้มากที่สุดนะครับ เวลาที่เรายกคันเร่งนะครับผ่อนคันเร่งอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเรายกคันเร่งเราผ่อนคันเร่งเนี่ยมันจะประหยัดน้ำมันไอ้ตัวเนี่ยมันก็จะวิ่งไปทางชิดฝั่งขวามากมากขึ้นทำให้รู้ว่า ประหยัดน้ำมันนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆบาร์บางคนพี่ตั้มครับของผมมันวิ่งจากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายครับ มันเป็นยังไงครับ ถ้าเพื่อนๆวิ่งจากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือว่า เพื่อนๆไปปรับมันเป็น100 ลิตร ต่อ1กิโลเมตรนะครับ ของผมก็ทำได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะปรับให้เพื่อนๆดูนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้นะครับนี่ครับ มันจะเป็นลิตรต่อ100กิโลเมตรนะครับเนี่ย ลิตรต่อ100กิโลเมตรนะเนี่ยครับ อันเนี้ย มันก็จะวิ่งจากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆบาร์เนี่ยนะครับบาร์ที่ใช้ในการกะระยะเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่เท่ากันนะครับมันไม่เหมือนกันก็ลองเช็คตรงส่วนนี้ดูนะครับ เนี่ยครับเวลาวิ่งปุ๊บเห็นไหมครับ เวลาที่เราประหยัดใช่ไหมมันจะหดลงนะครับ เนี่ยวิ่งจากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายเวลาที่เราประหยัดเนี่ยประหยัดน้ำมันเรายกคันเร่งเนี่ย มันก็จะหดลงนะครับแต่ถ้าเราเติมคันเร่งปุ๊บมันก็จะพุ่งไปทางฝั่งขวานะครับเหมือนกันครับดูดีๆครับนะ เวลาที่เป็นบาร์เนี่ย มันไม่เหมือนกันที่เพื่อนๆของ ที่รถของเพื่อนๆถ้ามันวิ่งไปฝั่งขวาฝั่งซ้ายถ้ามันไม่เหมือนกันก็ลองจับดูลองสังเกตดูว่ามันเขียนแค่ว่าลิตรต่อ100กิโลเมตรไหมหรือเขียนว่าลิตรต่อกิโลเมตรนะครับต้องดูดีๆดูตรงส่วนนี้นะครับมันก็จะรู้ว่า มันวิ่งไปทางไหนมันคือประหยัดนะครับถ้ามันเป็นเนี่ย ลิตรต่อ100กิโลเมตรคือถ้าประหยัดมันต้องหดลงนะครับไปทางฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยประมาณนี้ นะครับมันก็คือวิ่งไปทางฝั่งซ้ายก็คือประหยัดนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นกิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย ถ้าเป็นลิตรต่อกิโลเมตร มันประหยัดก็คือวิ่งไปทางขวาสุดเลย นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆลองไปปรับดูนะครับลองไปเช็คของเพื่อนๆดูนะครับอันตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าอันนี้ประหยัดหรือไม่ประหยัดนะ ก็จะเป็นตัวบอกตัวชี้ชัดตัววัดว่าเป็น indicator นะครับเป็น indicator บอกว่าณปัจจุบันนี้แบบ real time เลยว่าตัวนี้เราขับแบบประหยัดหรือไม่ประหยัดนะเพื่อนๆก็ลองดูครับ บางคนก็เป็นตัวเลขนะครับก็แล้วแต่ นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับปรับเป็นตัวเลขนะครับมันก็จะแบบนี้เลย มันก็จะบอกว่าเราเนี่ยประหยัดน้ำมันเท่าไหร่นะครับนี่ครับ10 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ 10.08 12.0 อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือเป็นตัวเลข real time เลยนะครับวิ่งบนตัวเลข real time เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขนะครับเพื่อนๆจริงเอาเข้าจริงๆนะ การขับรถนะครับ มันก็ไม่ได้มาก้มมองอย่างนี้ตลอดเวลาใช่ไหมเราก็มองด้านหน้านะครับจับ feeling เอาครับเราขับเนี่ยจับ feeling เอาขับไปเรื่อยๆครับ แล้ว เราก็สังเกตนะครับสังเกตตัวความเร็วนะครับความเร็วให้อยู่ราวๆ80 90 100แถวๆนี้นะครับให้นิ่งๆเลยนะครับเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งจะ90ก็90จะ80ก็80จะ100ก็100เลือกเอา แล้วก็พอเราเลือกได้แล้วว่าเราจะวิ่ง90ใช่ไหมเราก็มาดูเข็มวัดรอบครับ ให้เข็มวัดรอบเนี่ยมันนิ่งๆนะครับให้มันนิ่งๆช้าๆนะครับโดยการใช้ส้นเท้านะครับจิกอยู่ที่พื้นนะครับแล้วใช้ปลายเท้ากดคันเร่งนะครับ แล้วก็จับความรู้สึกเอาว่าถ้าเราวิ่งเนี่ย นะครับ ให้รอบมันนิ่งๆความเร็วนิ่งๆนะครับจับความรู้สึกเอา เวลากดคันเร่งนะครับเพิ่มความเร็วใช่ไหม เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งแบบกดกระแทกลงไปครับค่อยๆกดค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิด เดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูว่าเวลาเราเพิ่มคันเร่งเนี่ยเรากดยังไงนะครับเดี๋ยวเราดูนะครับ นี่ตอนนี้ความเร็วนะครับอยู่ที่ประมาณ60นะครับ รอบอยู่ที่ประมาณ 1,200 นะครับราวๆคร่าวๆประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะกดคันเร่งนะครับ แต่ผมจะไม่ให้กดกระแทกนะกดค่อยๆกดเพิ่มขึ้นครับ เพื่อนๆเห็นความเร็วเพิ่มไหมนะครับความเร็วเพิ่มขึ้นไหมโดยที่นะครับเห็นตัว บาร์ไหมตรงกลางครับ บาร์มันยังชิดฝั่งซ้ายอยู่นะครับเห็นไหมครับอันนี้ผมปรับเป็นลิตรต่อ100กิโลเมตรนะครับถ้าชิดฝั่งซ้ายแสดงว่าประหยัดนะครับนี่ความเร็วเพิ่มขึ้นเป็น80กิโลเมตรแล้วนะครับโดยที่บาร์ประหยัดยังคงที่อยู่นะครับ เข็มวัดรอบนะครับฝั่งซ้ายมือก็ยังอยู่ที่ราวๆ 1,200 ถึง 1,500 อยู่นะครับความเร็วเพิ่มขึ้นเป็น80เนี่ยเห็นไหมครับ ความประหยัด ตรงกลางที่เป็นบาร์นี่ ก็ยังชิดฝั่งซ้ายอยู่ นั่นหมายความว่าตอนนี้เราขับรถได้ประหยัดแล้ว แล้วก็ keep ตัวนี้ไว้เลย keep feeling ตัวนี้ไว้นะครับเกร็งข้อเท้าไว้นะครับเกร็งข้อเท้าไว้แล้วก็ ขับอย่างนี้ตรงไปเรื่อยๆครับขับไปเรื่อยๆเลยแบบนี้ครับแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยโอ้พี่ตั้มครับโอ้โหมันเกร็งมากเกินไป มันเก่งเกินไปนะครับ มันไม่ไหวพี่ตั้มมันโอ้ปวดน่องปวดเท้า แรกๆก็อาจจะฝืนนิดนึงนะครับแรกๆอาจจะฝืนอาจจะขัดนิดนึงนะครับแต่พอเมื่อเราชินนะครับเราถนัดแล้ว คราวนี้เราแค่วางส้นเท้าแล้วค้างปลายเท้าไว้เนี่ยมันจะได้เลยความรู้สึกมันจะบอกได้เลยว่าอ๋อชิวๆสบายๆ นะครับเราไม่ต้องเกร็งอะไรมากเลยเพียงแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราต้องเกร็งหน่อยเพราะว่าเรายังจับ กล้ามเนื้อไม่ได้ว่ามันต้องกดประมาณไหนต้องค้างกล้ามเนื้อค้างไว้ประมาณไหนนะครับ พอเราชินเราถนัดแล้วเดี๋ยวเราก็ไม่รู้สึกเมื่อยละนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อมันจำได้ละมัน memory ไว้ละนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการขับรถให้ประหยัดเวลาขับรถออกต่างจังหวัดนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็มาประมาณนี้มาคร่าวๆให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม